สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่คุณสู่คนนะครับ มื้อนี้หนุ่มเมืองศรีสิพาพี่พาน้องมา ติดวาว คุ้ยเนาะครับผมพี่น้องเฮ็ดไว้โดนแล้วบ่ได้เล้ากงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มาถึงขั้นตอนการติดกันเลยพี่น้องหนุ่มเมืองศรีใส่ ผ้ายางครับเป็น ผ้าล่ม เป็นเสื้อกันฝนพี่น้องเสื้อกันฝนเก่านะครับเอามาติดบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีก็ติดไปแน่แล้วครับผมครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องไหม ครับพี่น้องสำหรับวาวควายเฮาเนาะ หรือว่าวาวคาราบาวเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มเมืองศรีก็ติดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มเมืองศรีสิไปทดสอบให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้เลยครับเพราะว่าลมกำลังดีพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิขึ้นบ่เนาะครับเป็นเทื่อแรกเนาะครับที่หนุ่มเมืองศรีเฮ็ดขึ้นบ่ขึ้นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อไปทดสอบกันครับว่าสิขึ้นบ่ไปครับพี่น้อง
หนุ่มเมืองศรีเพิ่นกำลังตั้งลำอยู่ค่ะพี่น้อง รอเบิ่งว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะพี่น้องมันสิแล่นไปทางใดแบบใดเนาะค่ะ รอติดตามนะคะเบิ่งสิขึ้นว่าพี่น้องหรือว่ามันสิไล่สาวเมืองขอนหรือมันสิไล่ก้อย มารอเบิ่งค่ะพี่น้อง มันลมแห้งค่ะ ลมมันจะหมุนจะปั่นแบบใด โอ้เหรอพี่น้อง <laughs> ขึ้นว่าพี่น้องขึ้นว่า โอ้เสียบจึกอย่างงามเลยพี่น้องเลย บ่ขึ้นค่ะ เอาไหมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะ ภูเขานะคะต้นไม้ก็ เริ่มเขียวแล้วค่ะพี่น้อง ดอกซากุระก็โรยหมดแล้วค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคนะคะหนุ่มเมืองศรีบอกค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเลยค่ะ รอเบิ่งนะคะวาวคาราบาวหนุ่มเมืองศรีเฮ็ดครั้งแรกนะคะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดแต่วาวสองห้องวาวจุฬาแล้วก็วาวอีหลุมค่ะพี่น้อง รอเบิ่งรอติดตามเบิ่งว่าว คาราบาวสิขึ้นบ่ค่ะพี่น้องรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
บ่ขึ้นแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้ว
อยู่ร่มบ่พี่น้องรอเบิ่งค่ะ
สองสาม ดีเว้ย
โอ้ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นบ่ค่ะขึ้นบ่ขึ้นบ่ แข้งละงางละงางวันนี้
ขึ้นดีปานยัง แล้ว โอ้ขึ้นดี ขึ้นแล้วพี่น้อง
ว่าวคาราบาว
โอ้